ปิดตำนานลุงไอศกรีมลอยฟ้าหน้าพระปฐมเจดีย์เสียชีวิตแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ลุงเฉินง้วนนะคะ ไอศกรีมลอยฟ้าหน้าองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกล่องเสียงนะคะ ปิดตำนาน สามสิบ ปีไอศกรีมลอยฟ้า มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อ พี เค การกรวยถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ได้โพสต์แจ้งการจากไปของการปิดตำนานไอศกรีมลอยฟ้าหน้าองค์พระปฐมเจดีย์โดยระบุว่าปิดตำนานไอศกรีมลอยฟ้าของลุงเฉินง้วน ไอศกรีมลอยฟ้าแห่งตลาดร้านค้าภาคกลาง คืนองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมได้จากไปอย่างสงบโดยโรคมะเร็งกล่องเสียงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เมื่อวันพฤหัสที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ลุงไปสู่สุคติด้วยรักและอาลัย ลุงเฉินง้วนหรือนายอภิชาต ไชยพฤกษานะคะ เจ้าของร้านเฉินง้วนไอศกรีมลอยฟ้านครปฐม เป็นที่ฮือฮาจากลีลาการขายไอศกรีมที่แตกต่างไม่เหมือนใคร โดยจะหันหลังโยนไอศกรีมข้ามหัวลงถ้วยของลูกค้าอย่างพอดิบพอดีเลยนะคะ มีผู้สนใจเดินทางไปท้าพิสูจน์ความแม่นเป็นประจำนะคะ นอกจากความอร่อยแล้วนะคะ ยังสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้า แล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ ซึ่งร้านเปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ เจ้าตัวเคยเล่าไว้ว่าจุดเริ่มต้นของการทำไอศกรีมลอยฟ้า เกิดจากความต้องการสร้างจุดเด่นให้กับสินค้า จึงลงทุนไปเรียนมวยจีนมากว่า สิบห้า ปีเลยนะคะ